ปะระดับปะปะ ปะระดับปะปะ ปะระดับปะพึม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 ปะเทงปะเทงปะเทงปะปะเทงปะเทงปะเทงปะปะเทงปะเทงปะเทงปะ ราชาพญาหงส์กางปีกล่อนลงในดงมะควินขยับเข้าไปใกล้เอาไรเข้าไปชิดเอามือสะกิดนิดหน่อยเป็นไร พึมพึมพึม พึมพึมพึม โยนโยน ไม่เสียเวลา ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ รักฉันก็ไม่รัก หลงฉันก็ไม่หลง จะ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 โยนโยนจะจะโยนโยนเธอถือมาเธอถือมามาจะทิ้งจา ยวนยาเด ยวนยาเดหัวใจว่าเวไม่รู้จะเฮไปหาใคร จะซื้อไปยวนที่ได้โดนโยน จะเอาน้องนอนไกวเช้าไกวเย็น เจ้าโชมาดีคนดีของพี่ก็มา สวยจริงนะเวลาค่ำคืน โอจันไปไหนโอจันไปไหนทำไมถึงไม่ส่องแสงเดือนมาแฝงแสงสว่างเมฆน้อยลอยมาบังเมฆน้อยลอยมาบังแสงสว่างก็จางหายไปปะเทงปะเทงปะเทงปะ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 ฮิว